อันสาวเจ้าของอันนี้เป็นเป็นเป็นคนเวียดนะ อ๋อเมื่อกี้เจ้าของอ่ะ
เอาห้องเตียงเดียว แม่น
อ๋อแล้วก็ใส่ผัก ใส่น้ำจิ้มนี่เหรอ
ใช่
มันเป็นยำไหม
บ่แม่น
อ๋อ มันอร่อยมันทอดลูกชิ้นกินทั่วไปไหม
คือเดียว
อ๋อ คนลาวเขากินอย่างกันอย่างนี้แล้วคนท่าแขก กินสามคนนี่อิ่มไหมนี่
อิ่ม
อิ่มไหม อ๋อ ได้ได้ขอบใจเด้อ
ผัดไทย
ผัดไทย
ลองชิมเบิ่ง
ผัดไทยหรือที่เราต้องเรียกผัดลาวไหมหรือผัดไทยเหมือนกัน
ผัดไทย
อ๋อ
อร่อย
ผัดไทยครับ
ผัดลาว
ผัดไทย ถ้าอยู่ลาวต้องเป็นผัดลาวนะ
ผัดลาวก็ได้จ้ะ
อ่า ผัดแบบลาวๆผัดไทย โอ้ นี่ครับท่านผู้ชมครับ บรรยากาศอยู่ที่ริมโขงครับจะมีร้านผัดไทยชื่อว่า ร้าน สมศรี อาหารจานเดียวครับก็เป็นอาหารทั่วไปครับท่านผู้ชมครับอยู่ก่อนจะถึงแพสมายครับ ก็เป็นบรรยากาศชิวๆครับนั่งชิวครับถ้าเกิดเพื่อนๆท่านใดที่เดินทางมาเที่ยวก็ แวะทาน ผัดไทยหรือว่าอาหารตาม สั่งแบบสตรีทฟู้ดที่ลาวได้นะครับท่านผู้ชมครับบรรยากาศครับก็จะมีบรรดาฝรั่งนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติมาครับท่านผู้ชมครับบรรยากาศภายในร้าน ริมโขง ก็จะประมาณนี้ครับท่านผู้ชมครับ บรรยากาศริมโขงที่ตัวเมืองท่าแขกครับท่านผู้ชมครับ ร้านขายส้มตำปิ้งปลาก็อยู่หน้า โรงแรมแม่ของนะครับท่านผู้ชมครับบรรยากาศครับ
ไปใส่ทางเลยต้องน้ำก้อนใส่
อย่างนี้ก็ได้ เอ๊ะ
พิมพ์เสื้อเข้าเลยค่ะพิมพ์ เสื้อเข้าให้เพื่อนฟัง เจ้ากระค้างข้าวเออค้างหม้อหนึ่งไว้เลย เพื่อน้ำใส่ อ๋อซื้อให้ไหน รถซื้อให้ตั้งแต่ ใส่มาเพชรไปลงน้อยบ่ดกใส่
สองหน่วยสามหน่วยก็ได้ บรรยากาศริมโขงเมืองท่าแขกครับท่านผู้ชมครับ แอดมินก็กำลัง กินบรรยากาศชมวิวริมโขง กำลังทานอาหารเช้าครับก็จะเป็นแบบ feel ประมาณส้มตำไก่ย่างปิ้งปลาอะไรประมาณนี้ครับบรรยากาศครับ เราอยู่ที่ร้าน ก็เป็นร้านที่อยู่ตรงข้ามโรงแรมเรอบูดองแล้วก็แม่ของนะครับท่านผู้ชมครับบรรยากาศครับ นี่ครับเป็นเมนูที่แอดมินสั่งครับเป็นตำแตงนะครับ แล้วก็มีปิ้ง ปลากดปลายอน ปลากดนะครับ แล้วก็มีเนื้อครับ นี่ครับกินแบบง่ายๆครับ ครับท่านผู้ชมครับ
ยังยังบ่เมื่อ
กินข้าวน้ำกันพี่น้อง นี่ตำแตงเลยนี่ อืม ปลาแดกแบบนัว ปรากฏ ปรากฏว่า อืม เนื้อหวานฉ่ำครับท่านผู้ชมครับ นี่ปิ้งสิ้น อืม อร่อยครับ ครับ ใครมาท่าแขกก็ แวะ มาทานได้ครับร้านที่อยู่ต้นโพหน้าโรงแรม อ่าเรือบุบ้อง แม่แม่ของนี่ครับ ก็ไว้เจอกันก็สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ก็สบายดีครับ ก็วันนี้เราอยู่ที่ตัวเมืองท่าแขกแขวงคำม่วนครับสปปลาวครับท่านผู้ชมครับ วันนี้แอดมินก็นั่ง รถสามล้อสกายแล็บ กินบรรยากาศชมเมืองท่าแขกครับ ตอนนี้ก็เป็นแยก ตัดไปโรงแรมหรือว่าตัดไปผับ ต้นตาลครับ ไปเส้นนี้ครับ เส้นนี้ก็เป็นเส้นกลางหลักกลางเมืองครับ ก็ เรามาจากโรงแรมต่อแยกโรงแรมอินทิราแล้วก็เดินทางตาม มายัง ตัวเมืองครับ บรรยากาศในการเดินทางของเราครับ วันนี้ก็เป็นวันวาเลนไทน์ ผู้คนมากมายก็ โซนนี้ก็เป็นร้านซุปเปอร์มาร์เก็ตนะครับ ก็เป็นร้านผับร้านเหล้า จอดจอดให้ได้จอดได้นะ โอ้อันนี้ครับร้านขายดอกมงดอกไม้นะ ข้างหน้า จอด ฮันแอนเบอร์เลยนะ บรรยากาศครับท่านผู้ชมครับ บรรยากาศเส้นทางในการเดินทางของเราครับท่านผู้ชมครับ ตรงร้านนี้ก็เป็นร้านล็อก คอฟฟี่ เส้นถนนใหญ่ บรรยากาศวงเวียนครับ เราอยู่ที่ ตัวเมือง ท่าแขกครับท่านผู้ชมครับบรรยากาศครับ ฝั่งซ้ายของเราครับเป็นน้ำคาเฟ่อเมซอนครับท่านผู้ชมครับ เส้นทางนี้ก็ตัดไปเส้นทาง ท่าฝรั่งถ้ำนางแอ่นนะครับก็ไปอีกประมาณสิบกว่ากิโล ได้ครับท่านผู้ชมครับ โซนด้านหน้าของเราครับเป็นแยกวงเวียนน้ำพุครับ ซึ่งถ้าตรงไปก็ไปทางนอกเมืองครับ ซึ่งถ้า เลี้ยวขวาก็ ไปยัง ตลาด หลัก บรรยากาศครับท่านผู้ชมครับ